สวัสดีครับผมทีมงานละหานทรายทีวีครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาที่วัดป่าโคกปราสาทนะครับตำบลหนองปล่องอำเภอชำนินะครับโดยรายการละหานทรายทีวีนะครับแล้วก็
พร้อมด้วย
พร้อมด้วยแสงธรรมนำทางนะครับโดยพระอาจารย์พระครูดรวิชาญธรรมโชโตนะครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมผู้ติดตาม รายการละหานทรายทีวี พร้อมกับชมรมแสงธรรมนำทาง วันนี้อาตมาภาพพระครูปลัดด็อกเตอร์วิชาญธรรมโชโต มาขอเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมบุญ ทางวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาท มีงานใหญ่โยม เป็นงานกฐินสามัคคี ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ก็ขอเชิญชวน ผู้ติดตามละหานทรายทีวี และก็ชมรมแสงธรรมนำทางโยมมาร่วมบุญกัน ทอดกฐินสามัคคี ในวัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้โยม ญาติโยมท่านใดที่จะเดินทางมาร่วมบุญ นะก็เดินทางมา ตามข้างล่างนิยม วัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งนี้โยมใครจะจอง ผ้าไตรหรือ โรงทานโยมแจ้งความประสงค์มาก่อนทางวัดได้เตรียมวัตถุมงคล ปีนี้ได้บูชา เจ้าไข่ บันดาลทรัพย์ มาให้โยมได้บูชาและก็มาแจกญาติโยม นั้นทางวัดขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลในการได้ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันโยม หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งอานิสงส์มากเป็นการละทานวันที่ยี่สิบห้านะโยมนะ มาร่วมบุญกันขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่ติดตามรายการละหานทรายทีวีและก็ทางเพจ แสงธรรมนำทางโยมมาร่วมบุญกันปีนี้โยมนะใครจะร่วมบูชา เจ้าไข่ให้โชคบันดาลโชคในโยมปีนี้เพื่อร่วมสร้างอุโบสถโยม อุโบสถหลังหลังนี้โยมที่โยมเห็นเนี่ย อาตมากำลัง เร่งติดลายโยม ติดลายเทวดาประจำวันเกิดลวดลายต่างๆกะว่าปีหน้าเนี่ยถ้ามีทรัพย์พอก็จะพยายามที่จะทำให้เสร็จโยม เพราะนั้นญาติโยมเชิญนะ ทุกคนทุกท่านอาตมาภาพในนามของเจ้าอาวาสและก็ทีมงานละหานทรายทีวีทุกท่านขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลกันขออนุโมทนาบุญบุญรักษาเทวดาตามคุ้มครอง พระธรรมตามชี้ช่องให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญเจอกันในวันที่ยี่สิบห้าเจริญพร
เป็นพี่ไข่บันดาลโชคบันดาลโชคโชคลาภนะครับ
เอาไปไว้ที่ห้องอัดก็ได้
แล้วมีใช่ครับมีหลายรุ่นครับหลายรุ่นครับอีกนึงนี่ครับ
องค์เล็กลง
เรียกว่าประมาณนี้ติดหน้ารถนะครับปลุกเสกด้วยเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะ
นะ
ที่ วัดเทพนรสิงห์นะครับที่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 กระสังใช่ไหมบุรีรัมย์นะครับผมวันนั้นนี่ครับเป็นล็อก
บุรีรัมย์ เล็กลงมาอีก
ล็อกเก็ตครับ
นะ
สามารถคล้องคอได้ครับผมนี่สวยงามมากนะครับ
แล้วก็มีองค์เล็กกว่านั้นอีก
ไอ้ องค์เล็กครับองค์เล็กแล้วก็มีอีกนะครับมีนี่ว่านี่เกาะนะฮะ
ตะกรุด
ตะกรุด
ยันเกาะเพชร
ยันเกาะเพชรนะครับผม
ฮะ
เรียกว่าแขวนคอได้บันดาลโชคลาภได้นะฮะจากพี่ไข่นะครับ
อันนั้นคือแหวน นาคีนาคา
เหรียญนาคีนาคานะครับเป็นพญานาคนะครับนี่ฮะเออสุภาพสตรีครับ ล็อกเก็ตเล็กๆนะฮะเป็นจี้นะครับสวยงามมากครับติดประมาณนี้
ฮะ
นะครับยี่สิบห้าตุลาคมนี้นะครับเป็นวันกฐินนะครับของวัดพุทธบูชาวัดป่าโคกปราสาทนะครับ
ฮะ คุณติ๊กยังมีแบบชุดครับแบบชุดมีมีฮะมีอีกฮะ
แบบชุดเหรอมีครับโอ้มีโอ้โหเยอะนะเยอะเลยไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับนะครับนี่ได้รับเลยนะฮะขอได้ปุ๊บได้รับเลยนะฮะนี่มีทั้ง
มีทั้ง
ไก่นะฮะมีทั้งรูปไก่มีทั้งเม็ดแตงมีทั้งรูปหล่อนะครับทั้งเหรียญนะครับแล้วก็อีกอะไรนะฮะนี่คือพยัญยันยันเออนี่พยัญสวยๆครับผมครับผมครับบุญกฐินนะครับ
นะฮะ พยัน บุญ กฐิน ฮะ
โอเคเลยนะครับอย่าลืมนะฮะวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้นะครับยี่สิบห้าบุญกฐินที่วัดนี้นะฮะวัด
ใคร ฮะ
ป่าโคกปราสาทหรือว่าวัดพุทธบูชาวัดป่าโคกปราสาทนะครับ
ฮะ
ใครสนใจที่จะมาโรงทานนะครับ
มาเป็นเจ้าภาพโรงทาน
มา ใช่ผมมาเรียกว่ากับข้าวอาหารหรือต่างๆนานานะครับ
ฮะ ฮะติดต่อ
ติดต่อได้เลยที่นี่ฮะที่ที่ละหานทรายทีวีเราแล้วก็ทางวัดได้เลยนะครับหรือว่าทางท่านอาจารย์ พระครู ดรวิชาญธรรมโชโตได้เลยนะครับที่วัดป่าโคกปราสาทนะครับเจอกันนะครับวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้กฐินนะครับเดี๋ยว
ครับ ครับ
รับวัตถุมงคลด้วยนะฮะนี่นะฮะพี่ไข่พี่ไข่นะครับหรือว่าหรือเช่าบูชาได้เลยนะครับที่นี่นะครับผม
มีวัตถุมงคลแจก ครับ
ขอให้ท่านร่ำรวยครับผมร่ำรวยครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
เอาบอกสถานที่